ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก็มีการแถลงผลการตรวจหลักฐาน3แม่ลูกนะครับที่เสียชีวิต ที่ในห้องน้ำที่บ้านพักนะครับกรณีที่ว่าตอนแรกมีคนไปพูดถึงเรื่องของโซดาไฟล่าสุดก็บอกว่ามันไม่ใช่โซดาไฟ
ค่ะ ไม่ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าเป็นน้ำยาที่ไปล้างท่ออุดตัน
เนี่ยครับ
ค่ะ
ที่ไปซื้อมาเมื่อวานข้าวฟ่างไปซื้อมา
ที่เป็นขวดทึบสีขาวแล้วก็ฝาสีแดงแล้วก็เป็นน้ำยานี้ค่ะที่ใช้แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีทางครอบครัวใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเพราะว่าในห้องน้ำก็จะมีน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่หลายยี่ห้อค่ะพอน้ำยาล้างห้องน้ำใส่ลงไปมันก็แล้วก็พอใส่น้ำยาขวดสีขาวทึบนี้ลงไปอีกก็อาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยา ทางการแถลงข่าวของตำรวจพิสูจน์หลักฐานเมื่อวานนี้นะคะได้มีการจำลองการเกิดปฏิกิริยาเคมีของน้ำยาขจัดสิ่งอุดตันใช้บีกเกอร์มาใส่เซลลูโลสหรือว่าสารอินทรีย์ที่ย่อยสลายไม่ได้ก็เหมือนพวกก้อนไขมันต่างๆที่มันไปอุดตันนะคะ แล้วก็จำลองบีกเกอร์นี้เป็นท่อน้ำทิ้งที่อุดตันนะคะหลังจากนั้นใส่น้ำยาล้างห้องน้ำไปจะเห็นว่าเซลลูโลสไม่ย่อยสลาย แล้วก็มีการตกค้างของน้ำยาล้างห้องน้ำ แล้วถ้าใส่น้ำยาขจัดสิ่งอุดตันที่ผู้ตายใช้ลงไป ก็จะเกิดควันขึ้นมาค่ะแล้วมีกลิ่นเหม็นด้วย พอใช้แผ่นทดสอบความเป็นกรดด่างก็จะเห็นว่า ได้ค่าความเป็นกรดออกมาอยู่ที่ 3% แสดงว่ามีอันตรายต่อผู้ใช้ ถ้าได้รับปริมาณที่มาก ทางผู้บัญชาการพิสูจน์หลักฐานตำรวจพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์อธิบายขยายความนะคะบอกว่าในที่เกิดเหตุไปเจอขวดน้ำยาขจัดสิ่งอุดตันถูกทิ้งในถังขยะก็คือขวดสีขาวฝาสีแดงเป็นขวดที่ทางข้าวฟ่างไปซื้อจากร้านขายวัสดุก่อสร้าง แล้วก็เอากลับมาที่บ้านแล้วก็จะมีปริมาณของเหลวเหลืออยู่ที่ก้นขวดนะคะ นอกจากนี้ในห้องน้ำก็เจอน้ำยาล้างห้องน้ำอีกหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ แล้วทุกขวดก็ถูกใช้แล้วด้วยก็เป็นไปได้ว่าหนึ่งในผู้ตายอาจใช้น้ำยาล้างห้องน้ำทำความสะอาดพื้นตามปกติแล้วก็มีการตกค้างอยู่ในท่อน้ำทิ้งแล้วเจ้าตัวไม่ทราบแล้วทีนี้ค่ะพอเทน้ำยาขวดนี้เข้าไปก็เกิดปฏิกิริยาทางเคมีเกิดเป็นแก๊สไข่เน่าขึ้นมาแล้วน่าจะมีความเข้มข้นสูงด้วยก็สังเกตได้จากปริมาณของน้ำยาขจัดสิ่งอุดตันนะคะถูกใช้ไปจนเกือบจะหมดขวดก็เหลือของเหลวอยู่แค่ก้นขวดค่ะก็เลยทำให้คนที่สูดดมเข้าไปเกิดอาการหมดสติขึ้นยืนยันว่าคดีนี้ไม่มีโซดาไฟนะคะเป็นการทำปฏิกิริยาเคมีของน้ำยาที่เป็นกรดแล้วก็ด่างค่ะ
ก้น เนี่ยครับ
จากการทดสอบแล้วนะครับ
ก็เป็นอย่างที่เรา
ตัวนี้เป็นกรดซัลฟูริก มีความเข้มข้นสูงนะครับ เปิดมาดูเนี่ยทางท่าน ผู้กำกับวินะครับผู้กำกับกลุ่มงานเคมีฟิสิกส์และก็ทางศูนย์พิสูจน์หลักฐาน2เนี่ยก็พบว่าข้างในเนี่ยเป็นของเหลวที่มีสีดำเข้มนะครับ แล้วก็มีความเป็นกรดสูง ผลการตรวจพิสูจน์ในเคสนี้ยังไม่จบนะครับ เราคงต้องตรวจพิสูจน์หลายอย่าง แต่ครั้งนี้ยืนยันได้ว่า ไอสารตัวนี้ ของยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งไม่มี อย.ไม่มีอะไรรับรองเลยเนี่ย เป็นกรดเข้มข้นอย่างเดียวเลยครับเป็นกรดซัลฟูริกกรดซัลฟูริกเนี่ยเมื่อ ไปกระทบกับสิ่งที่ มีความเป็นด่าง หรือไปกระทบกับเซลลูโลสเซลลูโลสก็คือพวกสิ่งตระกูลอุดตันยังไง มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วก็ทำให้เกิดก๊าซที่เราเรียกกันว่าก๊าซไข่เน่า ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตราย ถ้าพี่น้องประชาชนเอาไปใช้แล้วไม่ทราบ นะครับแล้วก็ยังสูดดมกลิ่นนี้เข้าไปนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ทางผู้บัญชาการนะครับยังมีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าสาเหตุว่าทำไมทำให้เสียชีวิตถึง3ศพในห้องน้ำนะครับทั้งที่น่าจะช่วยออกมาได้คือทางฝั่งของผู้บัญชาการบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าขนาดห้องน้ำที่แคบมากครับคือกว้างอยู่ที่ 1.2 เมตรยาว 2.5 เมตรสูง 2.05 เมตรแล้วมีช่องระบายอากาศ 40 เซนเท่านั้นเองนะครับและประตูเองเนี่ยยังต้องผลักเข้าด้านในอีกด้วยพอผลักเข้าไปเนี่ยก็จะเจอชักโครกทันทีเลยดังนั้นครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยต้องปิดประตูก่อนจึงจะเข้าไปช่วยคนที่อยู่ข้างในได้ นี่นะฮะนั่นคือคำตอบว่าทำไมถึงเจอทั้ง3รายอยู่ด้านในห้องน้ำที่ปิดประตู
อืม
เนี่ยนะครับเนี่ยคือห้องน้ำเล็กอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอเปิดเข้าไปปุ๊บต้องปิด
ถึงจะช่วยคน
ถึงจะช่วยคนได้คือถ้าเปิดแล้วไปช่วยเนี่ยไม่ได้จะติดชักโครกติดประตูติดชักโครก
ค่ะ ติดประตู ประตูมันจะขวางด้วย
จะขวางต่างๆนานาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็แม้ห้องน้ำเองเนี่ยจะมีช่องระบายอากาศนะครับแต่ว่าด้านหลังที่ ต่อจากทางห้องน้ำเนี่ยก็คือครัวปิดนะฮะที่ต่อเติมขึ้นมาแล้วก็มีรูระบายอากาศเล็กน้อยเท่านั้นนะครับซึ่งไม่เพียงพอต่อการระบายแก๊สไข่เน่าออกไปก็เลยทำให้แก๊สเนี่ยมันหมุนเวียนอยู่ในบ้านเนี่ยแหละครับทำให้สอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปถึงหลังเกิดเหตุก็บอกว่าแม้จะผ่านไป3ชั่วโมงแล้วเขาบอกว่ายังมีแก๊สไข่เน่าเนี่ยนะฮะยังคละคลุ้งแล้วแรงมากที่อยู่ในบ้านครับคุณผู้ชมครับลองฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วห้องน้ำที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเราพบว่าประตูห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบเปิดผลักเข้าหาตัวภายในห้องน้ำ นะครับพอเปิดมาปุ๊บเนี่ย วันนี้ท่านผู้การ 02 ไปตรวจที่เกิดเหตุบอกว่าเปิดประตูปุ๊บเนี่ยมันจะไปติดกับชักโครกพอดีเลยท่านนึกดูว่าถ้ามีคนนั่งอยู่นะฮะเปิดประตูผลักเข้าไปด้านในเพราะฉะนั้นคนถ้าเข้าไปด้านในแล้วห้องน้ำไม่แคบมากดูนะครับห้องด้านหน้าเนี่ยเขากั้นกระจกทำเป็นห้องแอร์นะครับเสร็จแล้วก็มีห้องโถงตรงกลางเล็กๆแคบๆเสร็จแล้วก็ไปห้องน้ำห้องน้ำเนี่ย จะมีที่ระบายอากาศอยู่ประมาณ40 เซนด้านบนแก๊สไข่เน่าเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักเท่ากับอากาศก็คือมันสามารถลอยเจือปนผสมอยู่ในอากาศได้การถ่ายเทอากาศที่เนี่ยถือว่าเป็นห้องอับนะฮะท่านผู้การไปดูเมื่อเช้าบอกว่าอับกลิ่นมากคือการระบายของลมเนี่ยไม่ค่อยดีงั้นบริเวณตรงนี้เป็นที่อับอากาศอากาศไม่ถ่ายเทมันก็ทำให้ถ้ามีแก๊สไข่เน่านะครับลอยขึ้นมามันก็จะอบอวนอยู่นั้น
ครับคุณผู้ชมครับทีนี้เมื่อถามท่านว่าเอ๊ะแล้วไอ้เจ้าแก๊สไข่เน่าเนี่ยมันจะต้องเข้มข้นขนาดไหนเหรอท่านถึงทำให้ผู้ที่สูดดมเข้าไปถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ เนี่ยนะฮะซึ่งท่านก็บอกนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ผู้ชำนาญการของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยท่านให้ข้อมูลนะฮะบอกว่า
ก็คือการ เป็นกรดนั่นเองพอเปิดประตูปุ๊บเนี่ยเราไปเจอชักโครกพอดีเลย
ถ้าในที่เกิดเหตุมีความเข้มข้นของแก๊สไข่เน่านะครับอยู่ที่
มันแล้วก็มีคนนั่งอยู่
50 ppm
เปิดประตูผลักเข้าไปด้านใน
ก็อาจจะแค่เคืองตาได้แต่ถ้าเกิดเราไปถึง
เพราะฉะนั้น คนถ้าเข้าไปด้านในเนี่ยห้องน้ำเนี่ยแคบมากดูครับ
500ถึง 1,000 ppm
ห้องด้านหน้าเนี่ยเขากั้นกระจก
อันเนี้ยจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหยุดทำงานแล้วหยุดหายใจได้ทันทีเลยเหมือนกัน
ห้องแอร์ เสร็จแล้วก็มีห้องโถงกลางเล็กๆแคบๆเสร็จแล้วก็ไปห้องน้ำ
นอกจากนี้นะครับพลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยท่านยังบอกด้วยว่าน้ำยาสลายคราบอุดตันยี่ห้อนี้
ห้องน้ำเนี่ย จะมีที่ระบายอากาศอยู่ประมาณ 40 เซน
ไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ
แก๊ส ตัวนี้นะครับจากการทดสอบแล้วนะครับ
ต้องซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เมื่อนำมาตรวจสอบก็พบว่าไม่มีชื่อบริษัทผู้ผลิตนะฮะไม่มีเลขอย.ไม่มีเลขทะเบียนวัตถุอันตราย ซึ่งในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องส่งให้ตำรวจภูธรภาค 2ดำเนินการต่อด้วยนี่ฮะตัวนี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
โอ้อันตรายมากนะ
อา
อันตรายมากนะอันเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยครับ คืออีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับในเรื่องของบ้านพักที่มีห้องน้ำแคบเนี่ยนะครับทางฝั่งของพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีท่านก็บอกนะครับบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ยมีลักษณะเป็นเรือนไม้2ชั้นสร้างมานานแล้ว30ปีนะครับโดยลักษณะหรือแบบของบ้านเนี่ยโดยเฉพาะห้องน้ำขนาดเนี่ยเล็กมากครับแล้วก็แคบนะฮะคือทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานและก็สเปคที่กองบังคับการโยธาสมัยนั้นออกแบบตามสัดส่วนของห้องเพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ
อืม อืม
ทำไมห้องน้ำมันถึงออกแบบแบบนั้นก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยฮะทางฝั่งของ
ค่ะ
กองบังคับการโยธาเขาออกแบบ
30 ปีที่แล้ว
30 ปีก่อนซึ่งบ้านแถวนี้เนี่ยนะฮะทางตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีกำลังจะเตรียมรื้อถอนและก็สร้างใหม่นะครับซึ่งทางกองบังคับการกองโยธาธิการเนี่ยได้มีการมาตรวจสอบนะครับแล้วก็ทำการเขาเรียกว่าทำโครงการเนี่ยเอาไปแล้วบ้างนะฮะ แล้วก็คาดนะครับว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณลงมาดำเนินการนะฮะก่อสร้างเป็นแฟลตสูง5ชั้น แล้วเชื่อว่าจะรับการอนุมัติงบประมาณนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อได้ในปี 68 แต่สุดท้ายมาเกิดเหตุนี้ก่อน เนี่ยครับลองฟังดูครับ อ๋อยังไม่มีนะเชิญ
ขณะที่ผู้บังคับการกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงทั้งพลตำรวจตรีสมิทธิสุวรรณสุขโรจน์ยืนยันนะคะว่าที่เกิดเหตุนี้เป็นเรือนแถว10 คูหาเมื่อก่อนเป็นเรือนแถวของตำรวจชั้นประทวนการก่อสร้างก็เป็นแบบมาตรฐานของกองบังคับการกองโยธาธิการที่ก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันทั่วประเทศมีสภาพเก่าและอยู่อาศัยมานาน แต่ก็คาดว่าจะได้รับงบประมาณนะคะเพื่อจะดำเนินการก่อสร้างเป็นแฟลตอย่างที่พี่หนุ่มบอกปี 68 แต่มาเกิดเหตุนี้ขึ้นก่อนค่ะ
ครับ เนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับตัวนี้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโซดาไฟเลยนะครับ เป็นที่น้ำยาล้างห้องน้ำตัวนี้
น้ำยาล้างท่อ
น้ำยาล้างท่อต้องขออภัย
อุดตัน
ล้างท่ออุดตันตัวนี้ที่เขาไปใช้เนี่ยนะฮะ
ตัวนี้ ค่ะ ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมบอกถึงความคืบหน้าของคดีนะคะบอกว่าผลการผ่าพิสูจน์ยังไม่ได้สรุปแต่เบื้องต้นก็จะเป็นไปตามข่าวเนื่องจากมีปัญหาภาวะเรื่องการหายใจตรงนี้สาเหตุการเสียชีวิตนะคะจากการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อแก้ปัญหาท่อตันจนเกิดปฏิกิริยาแก๊สไข่เน่าแต่ยังไงก็ตามทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ตัดประเด็นสงสัยใดๆออกไปจนกว่าผลการตรวจสอบจากหลายๆฝ่ายทั้งแพทย์ผลเลือดผลจากห้องแลบและผลการผ่าพิสูจน์จะออกมา ส่วนที่ญาติของผู้เสียชีวิตยังคาใจสาเหตุการตายทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ก็บอกว่าอยากให้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจเราทำทุกอย่างอย่างละเอียดรอบคอบเรื่องของบำเหน็จบำนาญของผู้ตายตอนนี้ทางตำรวจก็กำลังศึกษาว่าการเสียชีวิตแบบนี้ผู้เสียชีวิตจะได้รับการเยียวยายังไงบ้างคาดว่าภายในวันสองวันนี้จะมีข้อสรุปค่ะ
เนี่ยครับ
ต้นเนี่ย ทางแพทย์เนี่ยสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตทั้ง3รายเนี่ยเกิดจากการขาดอากาศหายใจ ซึ่งก็น่าเชื่อว่าเกิดจาก แก๊สที่เกิดจาก ที่ไป ทะลวงท่อระบายน้ำแล้ว2ตัวนี้มาผสมกันทำให้เกิดก๊าซขึ้นมาซึ่งก๊าซตัวนี้ก็จะทำลายในเรื่องของระบบหายใจในส่วนของเราเราก็สงสัยทุกประเด็นเรายังไม่ตัดนะครับเราต้องรอผลการตรวจจากพยาธิจากโรงพยาบาลผลการตรวจชันสูตรพลิกศพจากแพทย์รวมทั้งมารวมกับกองพิสูจน์หลักฐานที่ไปเก็บพยานหลักฐานต่างๆต้องเอาประมวลและมาประเมินฝากญาติพี่น้องให้สบายใจได้ว่าเราทำด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับเสียชีวิตแบบนี้เข้าข่ายที่ต้องได้รับบำเหน็จบำนาญแบบไหนอย่างไรการช่วยเหลือ ช่องทางไหนอย่างไรซึ่งทางเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมเรื่องซึ่งคิดว่าไม่เกินอีกวันสองวันก็คงเรียบร้อยนะครับ
ครับขณะที่เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางญาติญาติเนี่ยก็จะเดินทางไปรับศพของผู้เสียชีวิตทั้ง3ท่านนะครับ ไปรับที่โรงพยาบาลชลบุรีครับแล้วก็จะนำไปรดน้ำศพที่วัดนอกนะครับอยู่ที่ตำบลมะขามหยงนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับประมาณสัก 4 โมงเย็นนะฮะของวันนี้ น่าสงสารครับอันนี้น่าสงสารจริง
ค่ะ
แล้ว3คนเลยอ่ะแล้วพยายามเข้าไปช่วยคือจากที่ตำรวจสันนิษฐานเนี่ยน้องคนเล็กนะฮะคือน่าจะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วสลบก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น คุณแม่
คุณแม่กับพี่สาว
กับพี่สาวเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับก็เลย
ค่ะ
สลบอยู่ข้างในด้วยกันแล้วก็หายใจดมไอ้เจ้ากลิ่นไอ้ก๊าซเน่าเข้าไปแล้วสุดท้ายเสียชีวิตทั้ง3เลย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือตัดประเด็นเรื่องของโซดาไฟไปเลยก็อย่างที่เราตั้งข้อสังเกตเมื่อวานนี้
ก็คือจากขวดสีขาวๆ
ใช่ นะฮะคือสุดท้ายไม่ใช่โซดาไฟ
ค่ะ ไม่ใช่โซดาไฟค่ะเป็นขวดนี้ที่ไปทำปฏิกิริยาเคมีกับน่าจะเป็นอาจจะเป็นน้ำยาขวดใดขวดหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่อยู่ในห้องน้ำอะค่ะแล้ว
แต่ที่ข่าวมันผิดเพี้ยนไปว่าเป็นโซดาไฟเชื่อว่าน่าจะมาจากทางข้าวฟ่างที่ตอนที่มาให้ข่าวแล้วบอกว่าไปซื้อโซดาไฟมา
ค่ะ
ไปซื้อโซดาไฟมาใช่ไหมก็เลยทำให้ข่าวมันกลายเป็นโซดาไฟโซดาไฟไปหมดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะเป็นน้ำยาขจัดสิ่งอุดตันขวดเมื่อกี้ทำปฏิกิริยาเคมีกับ น้ำยาบางอย่างที่มีฤทธิ์เป็นด่างอะค่ะ
ใช่แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งโซดาไฟตอนแรกที่บอกว่า กินไปหรือเปล่าหรืออะไรใช่ไหมที่มีข่าวกินไปไหม
ค่ะ
โซดาไฟมันกินไม่ได้หรอกเพราะมัน burn หมดมัน burn หมด
มันต้องไหม้ต้องมีรอยไหม้ใช่ไหมคะ
มันไหม้หมดเพราะว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนพี่หมวยคุณผู้ชมคือเพื่อนผมอะมีร้านวัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
ผมไปนอนอยู่บ้านเพื่อนเนี่ยตลอด แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขามีโซดาไฟขาย
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ารู้สึกว่าตอนนั้นหมามันไปเลียไปกิน
ไม่
มันพองมันไหม้หมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นโซดาไฟที่เขาจะกินกันไม่ใช่หรอก
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืม
แต่อันนี้เป็นน้ำยาแล้วน่ากลัวคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อน้ำยาล้างท่อดูหน่อยนะ
อืม ต้องมีเลขทะเบียนอย.
มีเลขทะเบียนอย.มีอะไรหน่อยนะบางทีคุณไปซื้อมาเนี่ย
ค่ะ
บางทีไม่รู้อะแล้วไปเทอย่างเงี้ยโอ้โหมันแรง
ค่ะ
มันเป็นก๊าซมันเป็นแบบมันไปผสมกับไอสารเคมีตัวอื่นที่คุณใช้อยู่อย่างเงี้ย
อืม
มันก็คละคลุ้งออกมานี่ต้องระวังจริงนะครับ
ค่ะแต่เจ้าของร้านเมื่อวานนี้เขาก็เตือนนะคะ บอกว่าอย่าเอาไปใช้กับโซดาไฟนะ
แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เพราะว่าเขาขายไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะมันไม่มี
ไม่มีเลขทะเบียนอย.
มันผิดกฎหมายเอางี้ดีกว่าอันเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ